สวัสดีค่ะ ช่องหนูนาพาไปดูนะคะ ยังอยู่ที่ตลาดน้อยอยู่นะคะ เหลือแต่ปลาค่ะ สินค้าขายหมดแล้วนะคะ โอ้อยู่กับเพชรสมรทีวีในไลฟ์สดนะคะ เหลือแต่ปลา
หมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้ว
เหลือแต่ปลาเด้อค่ะ เหลือแต่ปลาลำปาวนะคะลำปาวของพี่ ฮันนี่นะคะพี่ฮันนี่กลับมาขายปลาแล้ว ว้าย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 เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ก็เหลือถุงนึงไหมอ่ะ คุยกันให้รู้เรื่องดิ
เปรี้ยวเอ้ยเปรี้ยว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 
มีสองเจ้านี่
มันไม่มีอันเดียวเพราะว่าคุณสายใยก็ไปแล้วเนาะ
ขยายไปแล้วกับประกอบใช่ไหม
ประกอบ
FC เหมาให้แอนเดี๋ยว
หลังช่างแล้วบ่
FC ก็เหมาไปเองค่ะ
ช่างแล้วบ่ช่างใหม่ช่างใหม่
เหมาไปเองค่ะ
คนจะแบ่งครึ่งโลค่ะพี่อนุวัฒน์อันนี้
เหมาไปกินเองค่ะส่งกรุงเทพค่ะ
โลก็ถุงมันน้อย
เดี๋ยว
แบ่งโลดแบ่งโลดได้อยู่ดอกครึ่งโลหน่อยเดียว
เอาใคร น้อยโพด
อือ
ถุงมันไม่พอ
นั่นแหละย่า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ FC ทุกคนที่มาอุดหนุน
อยากได้ครึ่งโลก็เลยว่าจะเอา
อันนี้พ่อโลหรอบ่
นะคะพี่จันสวัสดีค่ะ
พ่อเอาหรอบ่
พี่สมคิดสวัสดีค่ะคุณเรียนสวัสดีแอดปุยนุ่นค่ะ
มันบ่ฮู้จักเขาบ่ add ไลน์เขามาเลย
พี่โพสวัสดีค่ะ
อันโลนึง
เอายังเหลืองั้นรีบไปขายใช่ไหม
ช่างกิโลนะคะหรือช่างกิโลนะคะ
ต้องให้พี่อนุวัฒน์เซ็ตกิโลให้ไหม
ให้ลูกค้านะคะ
มันเทียบทำไมมันพอดีแล้วเนี่ยมันเป็น00หมดแล้ว
แหมรุ่นระทึกเลยนะแอน
9 ขีด มันเอาถุงมันค้างตรงนั้นเอาถุงนี้ออกไปก่อนนี้
9.95
นะคะ
ออกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อีกหน่อยนึง
9.95ไม่ถึงโล
PORN นะคะขอบคุณมากค่ะ
เอานี้ ก่อนเอานี้ช่างก่อน
อันนี้จะส่งให้ลูกค้านะคะ
เหลือจะเครื่องขีด
ก็เพียนวัดมารับถึงที่เลยนะคะ
เหลือเครื่องขีดสิเต็มโลนะ
มันไม่รู้ว่าจะส่งให้ใครดูสิอันนี้นะเขาเอาแล้วยายฮันนี่กับ
สวัสดีค่ะคุณพงศรนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เมื่อกี้ที่ช่างให้คุณสายใยไงเขาสั่งก่อนของพี่
SOM นะคะขอบคุณ
คุณสายใจ
ประกอบ
สายใยขึ้นรถแล้วกับ
เอาไปก่อนแล้ว
อันนี้1 โลแล้วนี่1
คุณประกอบ
โล
นั่นแหละแล้วไม่รู้ว่าใคร
หรือใครจะเอาไปตั้งขายอีกที่
เอาไปตั้งขายเลยถ้า
เอาไปทีมแยกคนละครึ่งกิโล
สวัสดีค่ะพี่ยุพาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันไหนที่ไม่มีเจ้าของเอา
อันนี้ 1 โล
เนี่ยเอาไปตั้งเลยไปตั้งขายก่อน
ไปตั้งขายเลย
อ้าวยังไม่หมด
เหลืออีกโลนึง
อ้าว
1 โลนึงยังไม่หมด
ทำไมมันตกล่ะ
สรุปแล้วไม่รู้ว่าใครซื้อ
ขออภัยเหลืออีกโลนึงไม่รู้ใครซื้อ
ใช่
เอาใหม่
อีก1 กิโลผักหวานไม่รู้ว่าใครซื้อ
เอาขายหน่อยเหลืออีกถุงเดียว
มาขายใหม่เหลืออีก
หา
เพราะว่าเมื่อกี้
1กิโลค่ะ
เจ้าของไม่เจอ
ไม่รู้ใครซื้อ
หาเจ้าของไม่เจอ
ก็เลยขายใหม่
ขายใหม่ขายใหม่
อ้าวขายใหม่
ผักหวานเหลือ1 กิโลค่ะหาเจ้าของซื้อไม่เจอนะคะ
ค่ะ หาเจ้าของซื้อไม่
1
ใส่
เจอ
กิโล
ปลาเหรอ
ก็เลยได้มาขายใหม่นะคะ
ค่ะ 350 บาทค่ะพร้อมส่งนะคะ
ได้มาขายใหม่นะคะ1 กิโลนี้
ผักหวาน
พี่อนุวัฒน์เมื่อกี้มะนาวของพี่สายใยนั่นคือ4
โน่นนะคะ
ถุง
เสร็จแล้วพี่อนุวัฒน์ก็จะบรรทุกมานี่นะคะ บรรจุมานี่ รอขายค่ะรอไปส่ง
สามหัวแต่ว่า
รอส่งไปปลายทาง เราส่งปลายทางนะคะนี่นะคะทั้งหน่อไม้ทั้งมะนาว ทั้งผักหวานนะคะเหลือผักหวานอีก1 กิโลยังขายไม่ได้
ของที่บรรจุหีบห่อที่จะ
ค่ะ
ส่งให้ลูกค้า
เอา
รู้สึกว่าพี่น้อง
อันนี้มีคนซื้อแล้วแต่แบ่งกิโลนะคะ
ไลฟ์สดขายให้เนาะ ดีมากเลย
เอาช่วยหน่อยไลฟ์หน่อย ไลฟ์หรือยัง
จะไป อีอะไรเนี่ยผมนี่
350พร้อมส่ง
350พร้อมส่ง
ใช่1 กิโล
อือหือ
ผักหวาน1 กิโล
อือหือ
แล้วเป็น
เหลือผักหวาน 1 กิโล
กับป้า
ผักหวานป่ามาจากขึ้นเขาโดยตรง
ค่ะเหลือผักหวาน1 กิโลนะ
มัน
เลย
350 บาท
ไม่ได้ว่าปลูกเอา
ไม่ได้ปลูกไม่อร่อย
FC สนใจท่านใดสนใจนะคะก็ซื้อได้เลยนะคะ
ผักหวานปลูกส่วนใหญ่มันไม่ค่อยอร่อย
อ๋อนี่เป็นผักหวานป่า
มันเป็นผักหวานป่าแท้ไง
ใช่ อืม
ถ้าเป็นน้ำผึ้งก็น้ำผึ้งป่าแท้
ครับ
อร่อย อันนี้ของแท้เลยไปขึ้นเอามาจาก
เพราะว่า
ภูจากอะไรเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ
เสียงคึกคักดีจัง
อ๋อไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเกิดเองตามธรรมชาตินะ
คุณจีนนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ
จริงผักหวานธรรมชาติอร่อย
พงกรนะคะขอบคุณมากค่ะจ้ามาคึกคักค่ะ
นะ
นะฮะแล้วก็
นะคะเราเหลือผักหวานและเหลือผักหวานตกหล่นละ1
คนส่งก็มารับถึงที่เลย
กิโลแล้ว
จะไม่
แจ๋ว
เหลือโลสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ไม่ขายนะครับพรุ่งนี้ไม่ขาย
ขายไม่ตกหล่นแน่นอน
เพราะว่าเก็บไปหมดแล้ว มันออกมาไม่ทัน
โอ้พรุ่งนี้มันหมดแล้วมีมันจะมีแบบ3 วัน 4 วันเก็บทีนึงไง
พรุ่งนี้เราจะไป
3 วัน 4 วันเก็บทีนึง
แล้ว
แจ๋วนะ FC นี่คือ การไลฟ์สดขายของ
ครับ
มิติใหม่นะฮะ
ขายดีครับขายดีครับ
ขายของสด ไลฟ์สดขายของสด โอ้แจ๋วพี่น้อง
พี่อนุวัฒน์ก็มารับของนะคะมารับของ
อีลอกก็มีเลย
พี่น้องยู
รออีก1 โลค่ะพี่นวัดรออยู่อีก1 โลนะคะ
พูดเพราะมากเลยพูดลอก
ใครเนาะจะติดต่อเข้ามาเนาะ
อ้าวใครจะซื้ออีก1 กิโลคิดถึงสวัสดีค่ะคุณพรสวัสดีค่ะพี่สมบูรณ์นะคะ
ใครจะซื้อติดต่อเข้ามาเด้อค่ะ ช่องเพชรสมรมีบ่เนาะเพชรสมรนี่เนาะ มีผู้ใดอยากซื้อบ่เนาะคุณแม่ลำพายขอบคุณค่ะขอบคุณคุณโยงทองสุขนะคะ
สวัสดีพี่นวลจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณแอดกุหลาบจ้า มาค่ะมาค่ะมาค่ะขอบคุณทุกแอดมินในช่องเพชรสมรทีวีนะคะ
ไม่ลอกกินไม่ได้นะครับเพราะมันชื่ออีลอก
น่ะแม่ดากำลังโชว์นางลอก
เนี่ยค่ะใส่แกง
แม่ดาลอก
ใส่แกงหมูหรือว่าใส่แกงหน่อไม้ก็ได้นะคะ FC จ๋า
นางลอกนะคะนางลอก
มันต่างยังกับบอลน่ะ
เหลือถุงเดียวนะครับใครจะซื้อนะครับถุงสุดท้าย
มันต่างยังกับบอล
ใค
ต่างกันยังไง
รซื้อถุงสุดท้ายมีแฟนสวยนะครับ
อีหลอกอีลาย
ครับ
อีลอกนี่แม่ดาเก็บมาเมื่อวานนี้นะคะ
แอนใครซื้อถุงสุดท้ายมีแฟน
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุด
หล่อ
ใครซื้อถุงสุดท้ายมีแฟนหล่อมีแฟนสวย
ซื้อ พอดีนะคะใส่แกงหน่อไม้ได้เลยเนาะ
นี่อีลอกนี่อีลาย
เออ
นี่อีลายบ่
เออได้
อีลอกสีเขียว
มันตามโคกตามดอนบอสผมก็เพิ่งเคยเห็น
กินแล้วก็คันนะคะ
เออมันอยู่ตามโคกตามป่านะแต่ว่า
พรุ่ง นี้ไปไม่ขาย
ที่นี่มันอยู่ตามเขาครับ
พรุ่งนี้ไปกับลุงไม่ขายใช่ไหม
ไม่ขายไม่ขาย
ที่ไม่มีก็ไม่มี
พรุ่งนี้ไม่ขายนะคะพรุ่งนี้
นี่ค่ะใส่แกงหน่อไม้ก็ได้นะคะนี่
แม่ดากำลังลอก อือหือ
นางลอกนางลาย
แม่ดานางลอกนางลายนะคะกำลัง present ใหญ่เลยนะคะ
หน่อใหญ่มากนี่เห็นไหม มันจะหวานนะคะแต่เราก็ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนนะเพราะว่าเมื่อของมันนี้
ครับ
อย่าให้โดนผิวหนังเป็นเด็ดขาดนะคะมันจะคัน
คัน
โอ้เมียมันจะคัน
ถ้าจับอันนี้แล้ว
ได้แล้วบ่ค่ะถุงสุดท้ายนะคะถุง
เราไปเกาแบบว่าไปตบ
ถุงสุดท้าย
ยุง
สุดท้าย
ได้ไหม
กัดไปเกานี้มัน
นะครับ
ถุงสุดท้าย
จะคัน
ใครที่
แล้ว
เราต้อง
สั่งไว้
นะคะ
ล้างน้ำ
นะครับ
ใครสั่งไว้
แล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน
แล้วไม่
ทำไมเขาถึงเรียก
ทักไลน์เข้ามาเลยก็เลยไม่รู้จักนะคะแอด
นางลอก
อ๋อก็
มิน
ความเป็นมาอย่าง
ถ้าอย่างนั้นก็เหลือถุงสุดท้ายนะคะไข่เนาะ
นี่ไงมันลายนี่ไงคะ มันลายแต่ว่ามันไม่
โทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0936127561 นะคะยังเหลือหนึ่งถุงนะคะยัง
มีใบไม่มีต้นมีแต่ลำต้นขึ้นมาแบบนี้ไงมัน ไม่มีใบ
เดี๋ยวทักทายก่อนพี่กั้น
เหลือหนึ่งโล
เราเดินไปตามป่าตามเขามันจะมี
กิน
เพราะว่า
เฉพาะตรงที่มันมี
คุณแม่ลำพายขอบคุณค่ะ
เขาไม่ทักไลน์เข้ามาก็เลยไม่รู้จักที่อยู่นะคะ
นี่มันหน่อใหญ่มากนะคะนี่
ครับ
แล้วก็มันก็จะมีรสหวาน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณบุญ
ค่ะ
แต่คันนะ
โฮมคุณพรนภานะคะขอบคุณค่ะแอดโฮม
ไม่ถ้าแกงไม่คันแต่พูดถึงว่า
พี่กันกับพี่ปัดจะเอาไหมเนาะจะเอามา
สวัสดี
เออค่ะ
ผักหวานไหมเนาะเดี๋ยวนุนาจะให้
นี่ถ้าแบบนี้
ส่งไปหาคนละครึ่งโลนะคะ
ใจนะคะเหลือผักหวานตกหล่น1 กิโลค่ะ
เราต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนก็จะไป
ขออภัยนะคะคุณกีฬาวันนี้ขายหน่อไม้หมดอีกแล้วไม่ได้แกงอีกแล้ว
ทำอย่างอื่นเพราะว่ามันจะคัน
ต้นไม้ที่ทานได้
ค่ะนี่มันจะหวาน
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณท่านที่
เอาไปแกงส้มก็อร่อยดีนะ
พรุ่งนี้ไม่ขายนะคะพรุ่งนี้ไม่ขายโอ้แม่ดากำลังลอกนางลอกนะคะ
ถ้าเราแกงมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
มันจะ
ขอบคุณค่ะคุณสายยาจันทราขอบคุณนะคะ
อ่อนนิ่มค่ะ
ส่งให้ไปแล้วนะคะ 1
คล้ายๆสายบัวใช่ไหม
ค่ะคล้ายๆสายบัวนี่แหละค่ะเอาไปแกงใส่ปลา
กิโลเนาะผักหวาน1 กิโลนะคะ
ใครเชื่อว่าจะ
ได้สุดยอดเลยค่ะแกงส้ม
ขอบคุณค่ะแอดปุยนุ่นนะคะ
ส่งไม่ได้ส่งได้ครับตอนนี้ก็ออเดอร์
ค่ะ อันนี้มันจะส่งได้นะคะ นางลอกนางลายนี่มันจะอยู่ได้นาน
รับส่งถึงที่
สวัสดี
อยู่
เลย
ค่ะคุณสายใย
ได้นาน
ขายดีปังๆนะคะ
บรรยากาศตลาดน้อยวันนี้
ยังเหลือ1กิโลนะคะ ผักหวานสดๆนะคะ ยังเหลือ 1 กิโล
มาค่ะมาค่ะ
มันยังอ่อนๆอยู่เลยนะคะนางลอกนางลายนี่เนาะเพิ่งเก็บมาเมื่อวานนี้เองนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะท่านใด
ดอกกระเจียว20 บาท วันนี้เป็นดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวนี่ก็อร่อยอร่อยนะคะ
แม่ดาได้ดอกกระเจียวขาวมานะคะ
ดอกกระเจียว
เมื่อวานได้ดอกกระเจียวสีชมพูมา
แต่ที่เมื่อวานนี้มันดอกกระเจียวแดงนะคะ แต่วันนี้เป็น
วันนี้ได้
ID ไลน์
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวขาว
ใช้ได้เหมือน
นะคะ
มานะคะ
กันนะคะ
กระเจียวขาว
นั่นดอกกระเจียวขาวหรือมันจะ
0936127567 ค่ะ
เสียดาย
เหลืออีก1กิโลค่ะแอดนูนเหลืออีก1กิโลเพราะว่าไม่มี
ค่ะ
อืม
เขาสั่งแล้วแต่เขาไม่
ค่ะถูกค่ะ
ส่งชื่อที่อยู่มาให้นะคะ เราก็เลยขายต่อนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ขายค่ะ ขายวันนี้วันเดียวนะคะ
พรุ่งนี้ เมื่อลืนเราก็เก็บมาใหม่ค่อยซื้อ
ดอกกระเจียวเหลือหนึ่งถุงนะคะ
นางลอกนางลายนะคะก็ลอก
แม่ ดากำลังทำผักอีลอกอีลายนะคะ
เออมันลอก แต่ถ้าเก็บใหม่ๆมันจะลอกง่ายกว่า
ลอกออกคันๆนะคะคันบ้าง
อันนี้มันเริ่มแห้งแล้วค่ะ
ขายบอลนะคะขายบอลตระกูลบอล
ยังอยู่นะคะไม่ว่าคุณเหลาคำบ่สั่งไม่ว่าใครเนาะ
เมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่ามันโดนลมลมแรง
ขอบคุณค่ะที่รับชมในช่องเพชรสมรทีวีค่ะ
นั่นแหละ ก็มันไม่รู้จักชื่อที่อยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเพชรสมรทีวีและแอดมินเพชรสมรทีวีทุกท่านด้วยนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ไปเก็บดอกกระเจียวแดงมา
กับขอบพระคุณค่ะ
นั่นแหละเขาก็ได้ยินว่าคุณเหลาคำแต่เขาก็
จ้า